สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alyssa PK นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดแหนมกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับคนจัดฟัน เพราะเราไปจัดฟันมากินอาหารแข็งๆไม่ได้เลยนะคะ น่าทานใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้กระทะร้อนค่ะ ซึ่งผักที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเคี้ยวง่ายค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่แครอทกับกระเทียมสับลงไป ตอนที่ผัดนะคะ เราก็ใช้ไฟประมาณไฟกลาง เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เติมเห็ดสับนะคะ เห็ดที่ใช้เป็นเห็ดหอมชิทาเกะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผัดให้ผักสุกทั่วถึงกันดีนะคะ ใช้เวลาผัดประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ใช้ไฟกลาง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะ ใช้ไข่จำนวน 2 ใบนะคะ แล้วก็ตีแล้ว เทราดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวขยี้ไข่นะคะ ให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ จากนั้นก็จะเติมข้าวสวยลงไปค่ะ ก็กะปริมาณข้าวให้พออิ่มนะคะ คือเราทำกินเองสำหรับ1ที่1มื้อนะคะ ซึ่งข้าวสวยที่เราใช้วันนี้จะค่อนข้างแฉะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ กลืนง่ายด้วย เราก็พยายามใช้ตะหลิวนะคะ ขยี้ข้าวให้กระจายตัวออกได้มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความนัวขึ้นมานิดนึงนะคะ เราจะใช้รสดีรสหมูครึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วเราก็จะผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ประมาณ 1 นาทีก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเติมแหนมสับนะคะ อันนี้คือสับละเอียดเลยค่ะ เพราะกลัวจะเคี้ยวไม่ได้ พอเติมแหนมแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากับข้าวที่เราปรุงรสไว้แล้ว ไม่ต้องคลุกนานนะคะ เพราะว่าแหนมเขาจะสุกง่ายมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมพริกไทยป่นนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้าวผัดแหนมของเรา หน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมคะ เมนูนี้รับรองได้เลยค่ะว่าอิ่มอร่อยอยู่ท้อง เหมาะสำหรับคนจัดฟัน ขอแนะนำค่ะ